ดีมากนักเรียน ตอนนี้นักเรียนนะครับ นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลน้ำผึ้ง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เข้าค่ายศิลปะวาดภาพระบายสีที่บ้านทุ่งสิงห์ครูแดงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย วันนี้จะแนะนำให้เด็กๆมาวาดภาพกัน วาดภาพกันเริ่มต้นที่จุดเด่น จุดเด่นที่เห็นนะก็เป็นวงกลม วงกลมใหญ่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 เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ดี เป็นช้างสักทีได้ไหมเนี่ย เป็นช้างได้ไหม เป็นช้างก็ได้เป็นผลไม้ก็ดี วงกลมวงนี้จะเป็นช้างได้ยังไง ใต้วงกลมแล้วก็เติมงวงช้าง เติมงวงช้าง เติมใบหู เติมตา แล้วก็เติมงา เติมงาแล้วก็เติมขา เติมขา เติมสี่ขา ใส่หางเข้าไปเป็นช้างทันใด นักเรียนวาดภาพให้สวยงามทันใจ วาดออกมาดีๆ ลงสีให้สวยๆ วาดสวยๆ ก็จะมีรางวัล ส่วนรางวัลนั้นจะเป็นอะไร จะเป็น ของชื่นใจ เป็นคำชื่นชม ก็อย่างดี มาดูภาพนี้เป็นภาพวงกลม เป็นภาพแตงโมของน้องอะไรจ๊ะ ภาพแตงโมและของน้องพิมพลอย เห็นแล้วก็น่าอร่อยน่าอร่อยจริงๆ แล้วมีแตงโมซะด้วยสวยดี นะครับ นักเรียนเอ้ย นักเรียนจ๋า มีความสุขไหมจ๊ะ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชม ผลงานสร้างสรรค์ของผมจนจบ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube PAIBOON ART 1 เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานในชุดต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ